แต่แล้วลางร้ายก็ได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า คาลจ่าฝูงผู้กล้าหาญและไทเร็กซ์คู่หูของเขา พวกเขาเรียกประชุมเหล่าผู้นำเพื่อหาทางแก้ไข เอลดราค้นพบต้นตอจากตำราโบราณ นางชี้ไปยังต้นตอแห่งพลังชั่วร้ายที่ต้องไปหยุดยั้งคาล มอบหมายบรอน ผู้คุ้มภัยในตำนาน ปกป้องเผ่า เขาบอกลาเซฟิรา ผู้ชีวิตผู้เป็นที่รัก และมอบหมายโบริน คุ้มกันแนวหน้าอย่างเข้มแข็ง การเดินทางเพื่อปกป้องโลกของพวกเขาได้เริ่มขึ้น เอลดราและลีโอ ออกเดินทางภาคพื้นดินเช่นกัน พวกเขาเดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยอันตราย คาลาดตระเวนมองเห็นดินแดนที่เสื่อมสลาย ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงหุบเขาแห่งศิลาโบราณ เอลดราเริ่มถอดรหัสจากสัญลักษณ์บนแผ่นศิลา ลีโอ วานรหนุ่มผู้ใจร้อนเฝ้ารออย่างกระสับกระส่าย ไม่นาน เอลดราก็ค้นพบความจริงที่น่าตกใจ มันคือคำเตือนถึงภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แววตาลีโอเปลี่ยนไปเมื่อได้รู้ถึงอันตรายที่แท้จริง ทั้งสองมีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องรีบไปเตือนคาน บัดนี้ลีโอเข้าใจแล้วว่า ภัยร้ายอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด เอลดราและลีโอจึงเดินเข้าไปยังแหล่งพลังงาน ในที่สุดคาลและไทเร็กซ์ก็เดินทางมาถึง เขาเดินเข้ามาสมทบกับทีมภาคพื้นดินอย่างรวดเร็ว ทีมสำรวจได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เอลดราชี้ให้เห็นถึงเส้นทางตามคำทำนาย มันคืออักษรรูนโบราณที่ส่องแสงแห่งมนตรา